ยวแรกได้
เที่ยวแรกได้ศูนย์สามจ้ะ
โอ้งวดงวดที่มันออกศูนย์สาม
จ้ะ
บัดนี้งวดว่างหันงวดที่ผ่านมา
งวดว่าหันได้ห้าแปดศูนย์งวดว่าหันได้ห้าแปดศูนย์
เพิ่นจับสามตัวเลยบ่
จ้า
จับสามตัวหาหยังก็
ห้าแปดศูนย์
ห้าแปดศูนย์โอ้สั่งว่าแม่นหกโอ้มันออกหยังก็ว่าหัน
หกหกศูนย์ห้า
เออหกศูนย์ห้าห้าแปดศูนย์มันก็ถือศูนย์ห้าแล้วเนาะ
แม่นถือ
เออคันเฮาเฮา
เออไปตัดเอาเนาะ
ศูนย์ห้า
เฮาตัดเอาเนาะ
ตัดเอา
แม่มันซื้ออยู่เขาบ่รับบ่ได้เลยบ่ได้
ซื้อบ่ได้ติ
จ้าซื้อบ่ได้
อัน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 ซื้อบ่ได้เอา
เอา เอาปากก่อนเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอา
มื้อนี้
ยากเด้อปะเนี่ย
มื้อนี้สิบ่ให้สิบ่ให้จับกระดาษดอกเดี๋ยวปรับกล้องใหม่ก่อนเด้อนี่มันคือบ่แจ้งเอาสวัสดีจ้าก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าก่อน
สวัสดีจ้าสวยๆเด้อสวัสดีจ้าโอ้ตื่นกล้อง
จ้า
<laughs> กำลังตื่นกล้องน้องเกลได้จักเดือนแล้ว
สิบเอ็ดเดือนจ้า
สิบเอ็ดเดือนบ่
ยัดบ่ถือปากจักเที่ยเนาะ
เว้าเว้าทันได้เป็นเว้าทันได้เป็น
บ่เอา
เว้าทันได้เป็นแต่ว่าจ้าเพิ่นว่าได้อยู่เด้บังหั่น
นั่น
เอาบานี่กำลังกินขนมน้องเกลผู้หญิงเด้อพี่น้องงวดอันเพิ่นจับให้ถึงจักงวดแล้ว
สองงวดจ้า
สองงวดแล้วงวดงวดแรกที่จับให้เฮ็ดเฮ็ดแบบใดให้เพิ่นจับ
เขียนเลขให้จับจ้ะ
เขียนเขียนใส่กระดาษ
เออแน่บ่นะ บ่แม่ป้อน
เขียนใส่กระดาษแล้วก็พัน
พันแล้วก็
ใช่
อืม
ให้จับ
จับ
แซ่บบ่
สองจ้าถือถึงสองเที่ยวได้ที่นะ
จ้ากัน
อืมถือทั้งสองเที่ย
แม่กินดอกคายถิ่มเบิดแล้ว
ว่าเที่ยวเที่ยวแรกไหมเที่ยวแรกได้
เที่ยวแรกได้ศูนย์สามจ้ะ
โอ้งวดงวดที่มันออกศูนย์สาม
จ้า
บัดนี้งวดว่างหันงวดที่ผ่านมา
งวดว่าหันได้ห้าแปดศูนย์
เพิ่นจับสามตัวเลยบ่
จ้า
จับสามตัวหาหยังก็
ห้าแปดศูนย์
ห้าแปดศูนย์โอ้สั่งว่าแม่นหกโอ้มันออกหยังก็ว่าหัน
หกหกศูนย์ห้า
เออหกศูนย์ห้าห้าแปดศูนย์มันก็ถือศูนย์ห้าแล้วเนาะ
แม่นถือ
เออคันเฮาเฮา
เออไปตัดเอาเนาะ
ศูนย์ห้า
เฮาตัดเอาเนาะ
ตัดเอา
แม่มันซื้ออยู่เขาบ่รับบ่ได้เลยบ่ได้
ซื้อบ่ได้ติ
จ้าซื้อบ่ได้
อัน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 ซื้อบ่ได้เอา
เอา เอาปากก่อนเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอา
มื้อนี้
ยากเด้อปะเนี่ย
มื้อนี้สิบ่ให้สิบ่ให้จับกระดาษดอกมื้อนี้เตรียมมื้อนี้เตรียมอุปกรณ์ไว้แล้ว
จ้า นะ
อ่าตบมือแล้วเพิ่นสิจับให้เด้นี่ตบมือแล้ว
ใส่อุปกรณ์บ่เนี่ย
อุปกรณ์เอาตบมือก่อน
อ่ะตบมือตบมือแปะแปะแปะเออ
ตบมือก่อนตบมือก่อนโอ้กำลังกินขนม
สวัสดีจ้า
นั่นดิจ้าว่าเป็นเหรอ
จ้าเป็นกุลาจ้า
โอ้ยจ้า
เอ
จ้า
เป็นแล้ว
้ยจ้าก็ว่าเป็น
เอาไปไปเอาอุปกรณ์มาให้แหน่เตรียมไว้แล้วล่ะ
กุลาจ้ายังจ้า
อ่ะ
มาไปเพิ่น
อ้าวพี่น้อง
จับไข่เบิ่ง
เดี๋ยวเด้อ ให้พี่น้องเบิ่งก่อนอยู่ในนี่เป็นลูกปิงปองนะครับ เป็นลูกปิงปอง ทั้งเบิด
อีนางจับเอา
อ่าศูนย์ถึงเก้า มีอยู่สองชุดนะครับจะมีเลขศูนย์อยู่สองตัว
อืม
เลขหนึ่งสองตัวคืออย่างละสองตัวเนาะ
เออจับให้มันถึงเด้ออีหล่ะ
ทั้งเบิดอยู่นี่ นะครับศูนย์ถึงเก้างวดนี้
เออ
อีหล่าบ่ได้กินนมเด้
น้องเกลจะจับให้
อืม
จับให้ถึงเด้อป้องแกนบ่ได้
ในงวดวันที่สิบหก
จับให้ตะแกน จับให้ตะ
ตาแกนบ่ให้
เอา
แกนเลย
กินเด้อ
ถ้าจับถึก
อีตาแกน
งวดนี้เนี่ยไว้
ดัง ดังคัก
นั่งเลย
อ่ะ อย่างละสองนะครับอย่างละสองศูนย์ถึงเก้าอย่างละสองเอาเดี๋ยวพี่น้องสิรอโดน อ่ะอ่ะ บ่ต้องคู่เลขน้องบ่ฮู้จักตัวเลขหยังดอกเด้อครับ
เอาแหลมเอาแหลม
เอาจับเบิ่ง
บ่ฮู้ตัวเลขเนาะครับแล้วแต่เพิ่นสิเรียกเอาเอาเพิ่นสิเอาตัวใดเอาเอาจับแล้ว
เออ
จับมาหนึ่งลูกก่อน
จับเอาลูก
จับ
เอา
จับเอา
มาดู
จับเอาเอามา
อ่ะเอาไปเ
เอามาเอามาให้ยาย
เอา
อาไปให้แม่ เอาไปให้ยายเร็ว
จับสองอันเลยจับมาโลด
เอามาให้ยาย
เอาจับบ่เนาะบัดนี้เอาได้แล้วหนึ่งลูกอ่ะ
มา อืม
ถือถือให้แน่ถือให้แน่ เดี๋ยวเด้อจับทีละลูกก่อนเดี๋ยว อัน เอาเอาเพิ่นเอามาจากลูกบัดนี้ เดี๋ยวเด้อเอา
เออนั่นสามแล้ว
เออเอาสามตัวพอพี่น้อง
ตกแล้ว
บ่ต้องเอาหลายเอาตามนั้นละเอา
เดี๋ยวตา
อืม
โอ้ ตกไปทั่วละบาดนี้
เอา
กิ่งมาลกปกเป็กไปทั่วเอาบาดนี้ใส่ลูกใดเพิ่นจับที่แรก
จับก่อนว่าหัน
ลูกหนึ่ง
อ่ะ ฮือบาดนี้ เอาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงไว้เบิ่งยายเลี้ยงเลี้ยงเอามาทั้งกล่องได้ไหมพอพอแล้วพอแล้วจับแค่นี้พอเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจับอีกแค่นึง
แปด
จับเทื่อนึงเทื่อสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเลขหนึ่งคือเอาหัวลง หนึ่ง นี่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวหันมาดีๆ พี่น้องสิบ่เห็นบ่ได้เขียนให้เบิ่งเด้อพี่น้อง หนึ่งแปดเก้าหืม
โอ้เลขงามตัวว่ะ
ถือบ่นาง
ถือบ่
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 ถือบ่ลูก
ถึกบ่
ถือบ่
ถือบ่ หือคือวางซั่นเนาะบาด
ยันตะแกน ยันตะแกนอ่ะถือ
เอา หนึ่งแปดเก้า
ถือ
อ่ะเอามาใส่คืนเอามาใส่คืนใส่คืนบัดนี้จับสองตัวบัดนี้
เอา
จับสองตัวจับสองตัว บ่ต้องค้นดอกเพิ่นบ่ฮู้ตัวเลขดอกเอาเอาค้นแหน่จักหน่อยก็ซั่น
มันจะจับไปเตี้ย
เอาเอาเอาค้นแหน่จักหน่อย
จะหูหยัง
เออเอา
อ่ะอ่ะอ่ะนี่เอา
เอา เอาบนนี้ให้เขา
เอาบาดนี่เอากลับใส่ไปคืนแล้วเด้อครับบ่หัน หนึ่ง
หนึ่งแปดเก้า
แปดเก้าเอาบาดนี้
จับลูกจับ
จับเอาอีหล่า
จับ
จับ
จับอีกสองลูกสองลูกอีกสองลูกเอาเอา
จับเบิ่ง อันใดถืออันใดถือ เด็กสิออกตัวใดจับให้เบิ่งแหน่
มาแม่ขอ
เอาทีละลูกเอา
เอาเด้
เอา
เอาจับเอาลูกจับเอา
เอา ยิ้มแล้ว
จับเอา
เอาหนึ่งสองสาม
เอาจับลูกเอา
เอายิ้มจับเอาลูกจับเอาจับจับ
เพิ่นเพิ่
จับ
มาเอามา
นตื่นกล้องตื่นคนนำ
มา
ลึบเอาไปแล้วหนึ่งลูกเอาถือไว้ก่อน
อ้าวอีกอีก
อันนี้ลูกแรกบ่ทันได้ฮู้เด้อบาดนี้เอาอีกลูกหนึ่งพี่น้องอีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง
อ่ะเอาอีกลูกหนึ่ง
เอาตัวใดเนาะบาดตัวใดเนาะบาดเดี๋ยวกำลังวิเคราะห์อยู่
ตัวใดเนาะบาดนี้เนาะ
เฮ้อ
เออปะนะ
ได้แล้วมาบาดนี้โอ้ชูให้ดูด้วย อันนี้สองตัวเด้อพี่น้องสามตัวได้ไปแล้วอันนี้สองตัวเอาใจเลี้ยงบาดนี้เอาตัวแรกก่อน ฮึบาดนี่
สี่
สี่ห้าอิมออกแท้
ออกมาลูก
ออกบ่ลูก
ออกบ่
ออกว่า
ออก
ออกบ่
อ่ะตบมือ
มาลูก
ตูจาก็โต
อ่ะตบมือตบมือแปะแปะ
ตบมือให้เกียรติก่อน
เอาถ้าออกตบมือ ถ้าออกตบมือถ้าออก
เอาตัวมือเอา
ตบมือ
ตบมือเร็ว
เอามือ
แปะแปะเร็ว
ตบมือก่อน
เอาตัวมือแปะแปะตัวมือแปะแปะ
ให้เราปะเนี่ย
หายแล้วหายแล้ว
อยากถือ
บ่ได้พอแล้วพอแล้วว่ะ
อ่าเพิ่นอยากเล่นเอา
เออ
ตัวใดก่อนนะสี่ห้า
สี่ห้า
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 สี่ห้าเด้อพี่น้องเอาเลี้ยงเลี้ยงให้พี่น้องเบิ่งมาอีกรอบเนาะ
เนาะ
สี่
ยายเลี้ยงให้นะยาย
สี่ห้าเอา
ยายเลี้ยงอีกเนี่ย
สี่ห้าจับจับจับเลี้ยงให้พี่น้องเบิ่งตัวเลขคักๆเบิ่ง
มาแม่สิเลี้ยงให้
ให้ให้ยายเฒ่าเอาให้เฒ่าเอาให้
สี่ห้าอีกเทื่อนึง
แม่มาให้แม่มา
เฒ่า
ขอถ้าลูกขอถ้าขอ
ขอแป๊บนึง
แม่ขอ
ถ้าเปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
ขอขอดูแป๊บนึง
เอาเนี่ยเอา
บ่จะเอาไปเออนั่น
มา
เอาโอ้
มา
แลกเปลี่ยน
แลกเปลี่ยน
อ้าวสี่ห้าเด้อน้องเจลงวดวันที่ สิบ
โอ้
นี่เอาตัวอัน
หก แน่หลุดอีกแล้ว
ยกูหลงเงือดไหลเนาะกิ้ว
ย้ายกับมือจับบ่อยู่
บ่
มื่น
หมื่นตัว เอา
อ่ะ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 
<laughs>
สี่ห้าอ่ะ อ่ะพอแล้วพอแล้ว
จะเฝ้าให้
เห็นแล้วเห็นเต็มที่แล้วอ้าวสี่ห้าเด้อพี่น้องสามตัวก็คือ
หนึ่งแปดเก้า
หนึ่ง แปดเก้าส่วนสองตัวสี่ห้าอ้าวพี่น้องบ่แน่แล้วเพราะว่าเพิ่นจับให้แม่เพิ่นสองงวดแล้วนะครับอ่างวดแรกจับได้ศูนย์สามเลขก็ออกศูนย์สามเนาะแล้วงวดที่ผ่านมาบางหัน อ่าเพิ่นจับให้ตัวใดก็
เดี๋ยวนี้
แปด
แปดห้าเออห้าแปดศูนย์
ห้าแปดศูนย์เพิ่นจับแค่นั้นเนาะ
จ้า
แต่ว่าบ่ได้จับลูกปิงปองเป็นอ่าแม่เฮ็ด
เขียนกระดาษ
เขียนกระดาษให้จับเนาะเพิ่นจับได้ ห้าแปดศูนย์ถ้าพี่น้องตัดเลน ก็จะถูกเนาะเพราะว่าเลขมีแค่สามตัวแต่ว่าแม่เพิ่นไปไปซื้อบ่ได้ <laughs> เขาอั้น <laughs> ว่าสิซื้อเพราะว่างวดแรกน้องบอกถูกก็บ่เชื่อก็เลยบ่ซื้อบัดนี้งวดที่สองว่าสิซื้อเขาอั้นซ้ำ
บ๊ายบาย
บ่งวดแรกซื้ออยู่จ้าถือถึงของออมสินถึงของไทย
ฮะ เตี้ย โอ้
ออมสินมันออกสะอันศูนย์สามแล้วก็ไทยก็ออกสามศูนย์
งวดแรกอ่ะ อืมถือทั้งออมสินถือทั้งอันนั้นเลย
ถือทั้งสอง จ้า
บัดงวดที่สองได้บัดนี้
งวดที่สองบ่ได้ซื้อ ของอันของออมสินบ่ได้ซื้อซื้อแต่ของไทยแต่ว่า เพิ่นโทรมาบอกว่ามันอั้นเขาบ่รับก็เลยบ่ได้จ้อย
บ่ได้จ้อยถอนทุนคืนก็บ่ได้
แม่น
บ่ได้ซื้อแต่ว่าก็ได้งวดแรกไปเนาะเดี๋ยวงวดนี้เอาไหมอย่าอั้นเด้อตัวเนี่ย
<laughs>
อิหยังก็หนึ่งแปดเก้า
กับสี่ห้า
สี่ห้า
กับสี่ห้าอ่ะอันนี้เอาไป
เออ
ลองไปทางพี่น้องสปปลาวนำเด้อแล้วก็
ลองไปเตียงเบิ่ง โอ้
ลอง
ยก็จะเมียนมึงหน้าหนีเนี่ยก็
รัฐบาลไทยพร้อมนะครับก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับเป็นตัวเลขนะครับเป็นความเชื่อนะครับเด้อก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
สิไปบ้านกูละแหม่ มันก็